สวัสดีค่ะ น้ำหวาน HRDI Cafe นะคะ วันนี้น้ำหวานก็จะมาพาท่านผู้ชมมาทำเมนูที่สามารถทำง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ จะเป็นเมนูอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ อ่า วันนี้นะคะจะเป็นเมนู เอ่อ นมชมพูหน้านิ่มนะคะ อ่า น้ำหวานก็เตรียมวัตถุดิบไว้แล้วนะคะ จะมีเป็นผงโกโก้ นมข้นหวาน นมข้นจืด นมสด น้ำแดง แล้วก็ มัดเมลโล่สำหรับตกแต่งนะคะ แล้วก็จะมีน้ำแข็งนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ อ่า อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่เป็นนมข้นหวานไปก่อนนะคะ ใส่ในถ้วยตวงนี้นะคะ ใน เอ่อ หนูตวงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ท่านผู้ชม อ่า แล้วเราก็ เอาน้องลงไปให้หมดเลย โอเคค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นผงโกโก้ที่เราเตรียมไว้นะคะ ผงโกโก้น้ำหวานจะใส่ไปที่ สอง ช้อน ช้อนชานะคะ ใส่พูนๆหน่อยนะคะ อ่า เทลงไป อ่า เสร็จแล้วเราก็มาคนให้น้องเข้ากันนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมจะเป็นประมาณนี้นะคะ น้องจะเหนียวเหนียวนุ่มๆอย่างนี้นะคะ อ่า ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำนมชมพูนะคะ อ่า อันดับแรกนะคะ ก็ใส่เป็นน้ำแดงไปนะคะ น้ำหวานใส่อยู่ที่ สิบมิลลิลิตร นะคะ พอดีว่าใส่ให้น้องมีสีสันเนาะ เพราะว่าโกโก้เราก็มีความหวานอยู่แล้ว แล้วก็ใส่เป็นนมข้นจืดไปนะคะ อีก สี่สิบมิลลิลิตร อ่า แล้วก็คนนะคะ นะคะ ก็จะได้แบบสีชมพู พาสเทลแบบนี้ สีอ่อนๆแบบนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวมาใส่นมเนาะ อ่ะ แล้วก็ ใส่น้ำแข็งที่เตรียมไว้ อ่า เดี๋ยวเรามาท็อปปิ้งด้วยมัชเมลโล่กันนะคะ อ่า ใส่ไปเลยจ้า โอเค อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะคะ อ่า นี่เลย อืม มีความหวานของช็อกโกแลตแล้วก็ความหอมของนมชมพูนะคะท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมมัชเมลโล่ให้ดู แล้วก็จิ้มกับช็อกโกแลตนี้นะคะ อ่า อืม เหมือนกินฟองดูเลย <laughs> หรือว่าท่านผู้ชมที่บ้านแบบอยากจะทำเป็นช็อกโกแลตอย่างนี้ แล้วก็ใส่ทากับขนมปังก็ได้นะคะ ค่ะ วันนี้น้ำหวานก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนอยากให้น้ำหวานทำเมนูไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ราชพฤกษ์ เอ่อ ขีดเซอร์วิสด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ